ครับวันนี้ก็มาพบกับลุงอ่อมเช่นเคยนะครับลุงอ่อมก็จะมาพรีวิว Dynaudio Emit สิบ นะครับ คือถ้าเอ่ยชื่อ Dynaudio เนี่ย คงคิดว่าในโลกเครื่องเสียงเนี่ยนะครับคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นี่ที่เรียกว่าเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตของแวดวงลำโพงเลยก็ได้ก็ก็ว่าได้ Dynau เนี่ยที่มาที่ไปเขาอยู่ที่เดนมาร์กโด่งดังด้วยการสร้างลำโพงที่มีทั้งแบรนด์ของตัวเองแบบเนี้ยแล้วก็ผลิตเป็นตัวดอกลำโพงนะครับเป็น driver ออกไปจำหน่ายในลักษณะของ โอ อี เอ็ม ลำโพงในตลาดโลกหลายแบรนด์ดังๆที่เลือกใช้ Dynau driver ของ Dynau เอาไปใช้ประสบความสำเร็จกันเยอะแยะเต็มไปหมดจุดเด่นที่ถือเป็นไม้เด็ดของ driver Dynaudio ก็คือนี่ครับ ให้ดูเลย แม่เหล็ก ขนาดใหญ่พร้อมๆกับ voice coil ขนาดใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญติดเนื้อติดตัวความเป็น Dynaudio กันเลยทีเดียว Dynau เนี่ยเมื่อเขาใช้ voice coil ขนาดใหญ่ความไวก็ต้องสูงแล้วก็แม่เหล็กขนาดใหญ่มันก็ทำให้รองรับกำลังขับได้เยอะมากมีแรงหยุดยั้งตัวลำโพงที่ที่ดีนะครับเพราะว่าแม่เหล็กขนาดใหญ่มีทั้งแรงขับเคลื่อนแล้วก็แรงหยุดก็ส่งให้ Dynaudio เนี่ยหลายรุ่นเป็นที่ ระบือรือเรื่องสำหรับความเป็นลำโพงแบรนด์ Dynaudio เนี่ยนะครับ Dynau เนี่ยก็มีลำโพงหลากหลายรุ่นแยกออกเป็นหลายซีรีส์นะครับเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าที่เราจับ Emit มาเนี่ยเป็นรุ่นเอ่อเป็นซีรีส์เล็กสุดนะครับแล้วก็ Emit สิบ ที่จะพรีวิวกันเนี่ยก็เป็นรุ่นเล็กสุดเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะถือกันจริงๆก็คือว่าเอาเป็นว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Entry Level อย่าเห็นว่า Dynaudio Emit สิบ นี่เป็นตัวเล็กแล้วจะกระจอกนะครับเป็น Entry Level แล้วจะด้อยเว็บไซต์เนี่ยของ Dynau ก็ระบุไว้ว่ามีที่มาที่ไปที่ถอดแบบเราเรียกว่าไงดีย่อส่วนแล้วกันย่อส่วนเทคโนโลยีออกมาจากลำโพงที่เป็นซีรีส์ Confidence Contour I Evoke อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ Evoke เนี่ยเป็น เป็นที่มาที่ไปลึกซึ้งของสำหรับ Emit สิบ เลย Emit เนี่ยเป็นผลลัพธ์ของการประสบการณ์การวิจัยและพัฒนากว่า สี่สิบห้า ปีของ Dynaudio ชื่อเสียงโด่งดังของเขาเนี่ยก็คือวัสดุตัวกวนแบบ เอ็ม เอส พี ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Dynaudio เลยทีเดียว แล้วก็ยังมี Tweeter แบบ Soft Dome นะครับ ที่เป็นโดมผ้า นะครับเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทีเดียว tweeter ที่เป็นโดมผ้าที่เป็น soft dome แบบนี้ใช้มากันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ทีนี้มาดูกันว่าเจ้า Emit สิบ เนี่ยเป็นรุ่นเล็กสุดขนาดกระทัดรัดนะฮะถ้านับ เนี่ยกว้าง ก็แค่ประมาณ ฝ่ามือนะฮะประมาณคืบกว่าๆนี่เอง ภายในระบบเป็นระบบการทำงานแบบสองทาง driver ก็ยังเป็นเอ่อแม้จะเป็น เอ่อ entry level ก็ยังเป็น เอ็ม เอส พี ก็คือแมกนีเซียมซิลิเกตนะครับวัสดุที่เป็นตัวกรวย เอ็ม เอส พี เนี่ย Dynau เขาพัฒนาขึ้นมาเองนะฮะเพราะนั้นเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะแล้วก็จดทะเบียนสิทธิบัตรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เอ็ม เอส พี เนี่ยมีจุดเด่นทั้งในเรื่องของความเบา ความแข็ง แล้วก็นอกจากนั้นวัสดุเนี่ยยัง damping ตัวเองได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้น break up อะไรต่างๆนี่มันก็เกิดได้ยากสลายไปเองนะครับ Emit สิบ เนี่ยได้รับการออกแบบให้เป็นเอ่อ เรียกว่าไงดีครับ Idol เลยแล้วกันสำหรับห้องขนาดเล็กๆเอ่อ Emit ของ Emit สิบ เนี่ย driver ที่เป็นเบส mid range เนี่ยมาจาก Esotec Plus ในซีรีส์ Evoke นะครับซึ่งเอ่อก็ประสบความสำเร็จมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับอย่างมากเลยทีเดียว driver มีขนาด สิบสี่ เซน นะครับหรือประมาณ ห้าจุดห้า นิ้ว แต่ว่า voice coil นะครับ voice coil ครับ voice coil ข้างใน สามสิบแปด มิลนะครับ เพราะนั้นจึงมีค่าการผลักค่าการหยุดยั้ง ไดอะแฟรมที่ดีมาก voice coil ที่ใช้นะครับ voice coil สามสิบแปด มิลที่ใช้เนี่ยเป็นลวดอลูมิเนียมเคลือบเคลือบทองแดงนะครับอลูมิเนียมเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องน้ำหนักเบา แต่ว่าเมื่อ coat ด้วยทองแดงก็ทำให้มีค่าความเป็นตัวนำที่สูงขึ้น เมื่อรวมกับ dual magnet ก็จะมีความเข้มของฟลักซ์ที่ดีมาก ลักษณะแบบนี้จากแบรนด์อื่นเลย เป็นจุดเด่นของของ Dynau แม่เหล็กแม่เหล็กบ้าง แม่เหล็กที่บอกซ้อนสองชั้นเนี่ยเป็นแม่เหล็กเฟอร์ไลท์นะครับเป็น dual magnet มีความเข้มสูง ที่เห็นเนี่ย สวยๆเนี่ย เป็น tweeter ที่ถอดแบบมาจาก Esotar ที่ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ Esotar นะครับ unit นะฮะ unit คือตัวโดม เป็นโดมผ้าขนาด ยี่สิบแปด มิล แล้วก็มีการเคลือบไว้ด้วยวัสดุ ดี เอส อาร์ ดี เอส อาร์ นี่ก็คือ Dynaudio Secret Recipe กำหนดจุดตัดแบ่งช่วงความถี่ระหว่าง Mid Range Woofer กับ Tweeter เอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เฮิรตซ์เคล็ดลับครับ เป็น First Order เพราะนั้นความถี่ที่ roll off เนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติ การรับฟังไม่สูญเสียรายละเอียดแน่นอน หนำซ้ำการควบคุมตัวนะครับ damping factor อะไรต่างๆ หรือว่าการหยุดยั้งก็จะเป็นธรรมชาติ มีความเป็น สมมาตรนะครับ ระหว่างเสียงสูงกับเสียงกลางที่ค่อยๆ ซ้อนทับกันแล้วก็ roll off ทิ้งตัวไประบบทำงานเป็นระบบตู้เปิด Emit สิบ นะครับ เป็นระบบตู้เปิดมีท่ออยู่ด้านหลัง ท่อเปิดของเขาเนี่ยก็จะมีในกล่องก็จะมีโฟมอะคูสติกนะเป็นอะคูสติกที่เป็นโฟมเนื้อแน่นเนี่ย สำหรับ ให้เราสอดยัดเข้าไปในท่อเพื่อควบคุม ค่า vari Q ของตัวตู้ของของของ ของระบบลำโพง เพื่อให้เสียงเบส เป็นไปตามที่เราชอบแล้วกัน หรือว่าเหมาะสมกับ รสนิยม มันจะไม่เหมือนกับตู้ปิดซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นโฟมนะครับ เป็นฟองน้ำเพราะมันจะคาบควบคุมค่า Q ผ่านการ สวมเข้าไปเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ลึกน้อยขนาดไหน ลึกลึกหรือว่าตื้นขนาดไหน อันนี้คือควบคุมเสียงได้ อันนี้เป็นตัวตัวแปรที่ทำให้เราสามารถจะควบคุมเสียงให้เข้ากับในห้องขนาดเล็ก ผนังทุกด้านเนี่ยแม้จะดู ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่ามีความแข็งแรงสูงมาก ด้านหลังตัวตู้ใต้จากท่อเปิดลงมาเนี่ยก็จะติดตั้งขั้วขนาดใหญ่นะครับขั้วลำโพงเอาไว้แบบ single wire ขนาดใหญ่แข็งแรงมากทีเดียว ความไวของลำโพง sensitivity ก็อยู่ที่ แปดสิบหก เดซิเบลนะครับ ดี บี ความถี่ตอบสนองที่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สองหมื่นสามพัน เฮิรตซ์บวกลบ สาม ดี บี รับกำลังขับสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขนาดตัวตู้อย่างที่บอกว่าแค่คืบแค่คืบ ก็จะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูงขึ้นมา สองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร และลึก สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักไม่เบาครับ ห้าจุดหก กิโลกรัมต่อตู้ ก็ฝากเจ้าน้องน้อยตัวนี้สำหรับ Dynaudio นะครับ เป็น entry level ที่ไม่ไม่ควรจะมองข้าม ราคาไม่แรงเกินรับ แต่ขอให้ได้ฟังก่อนแล้วคุณจะพิจารณาได้ว่าลำโพงตัวนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ